สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้น้อยนะจะทำนะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพตอนบ่ายๆของวันนี้นะคะ เครื่องดื่มสุขภาพที่น้อยทานทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีอะไรคะส่วนอุปกรณ์เนาะสำคัญหลักเลยนะคะ น้อยใช้อะโลเวล่าของ Herbalife นะคะ ที่เขามีส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็คือ ว่านหางจระเข้นั่นเอง แล้วก็แต่งกลิ่นเป็นรสมะม่วงนะคะ หอมอร่อยนะคะทานเย็นๆได้ ทานเพียวๆได้ ยิ่งดีต่อลำไส้เราเลยนะคะ คุณสมบัติยังไงสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวน้อยจะบอกรายละเอียดให้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นมะนาวนะคะ หนึ่งลูกที่น้อยหั่นซีกไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีชานะคะ ชาที่ช่วยในการเผาผลาญในแต่ละวันนะคะ ที่น้อยทานทุกวันที่ช่วยเบิร์นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โซดา นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ แต่ว่าน้อยชอบโซดายี่ห้อนี้นะคะ มันซาบซ่าดีเนาะ แล้วก็ทานยี่ห้อนี้มานานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งของเราจ้า แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรยาก ไม่ได้เติมน้ำตาล ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอันนี้ จะได้ทั้งวิตามินซีจากมะนาว แล้วก็วิตามินบีจากอ่า อะโลเวล่าของอันนี้ของของเราเนาะค่ะนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ ผสมอันนี้ลงไปก่อนนะคะ เอาเอาจะบีบมะนาวก่อนหรืออันไหนก่อนได้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าน้อยจะใส่ชาลงไปก่อนนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ถ้า ใครชอบเข้มกว่านี้ก็ไม่ว่ากันเนาะนะคะ อันนี้ทานนานมากนะคะ ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมอันนี้ของน้อย น้อยจะใส่ทั้งเปลือกนะคะ มะนาวก่อนแล้วจะหั่นเนาะ เราก็ต้องล้างเปลือกให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วน้อยจะใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะ มันจะได้มีกลิ่น มี อรรถรสในการ ทานมะนาวนิดนึงนะคะ เข็ดฟันนะคะ อันนี้น้อยจะใส่สามฝาเนาะ หรือใส่ตามชอบนะคะ น้อยไม่ได้กะหรอกน้อยเทเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ รสชาติมากน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจ้า นะคะ แต่ว่าดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ ของที่เปิดขวดนะคะ ที่บ้านทุกบ้านต้องมีเนาะนะคะ ที่เปิดขวด โซดา นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชามะนาวโซดาใส่อะโลเวราว่านหางจระเข้ของเรานะคะ ใส่โซดาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ คนๆให้เข้ากันนิดนึงนะคะ สุดสู้ซ่ามากเลย แต่ว่าถ้าใครที่ชอบทานหวานใส่น้ำผึ้งได้นะคะ ไม่งั้นก็เป็นพวกหญ้าหวานอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ไม่แนะนำเป็นน้ำน้ำเชื่อมเป็นไซรัปอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเนาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ คนที่ชอบหวานก็ใส่ น้ำผึ้งได้ น้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายมากนะคะ เมนูอันนี้เนาะนะคะ บางคนอาจจะใส่ พวกน้ำอัญชันมะนาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็เติม พวกสมุนไพรที่น้อยทานอยู่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ แต่ช่วงนี้ดอกอัญชันที่บ้าน ไม่ออกดอก นะคะ มันก็เลยได้แค่นี้ โอ้ รสชาติดีมากค่ะ เยี่ยม ลองทำทานกันดูนะคะ ซาบซ่าชื่นใจนะคะ ยามบ่ายนะคะ ลองดูค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ